มันต้องได้แล้วป่ะ มันต้องได้แล้ว3,000ไม่หวังขอ100ก็ยังดี เปิดไปเลยโอ้มา เพราะหนึ่งคูปองมันก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ไม่เห็นอีสองตัวนี้วะ ว้าว พ่อปู่อิงนิด เท่อยู่นะ เดี๋ยวกูไปโลมเองก็ได้ปะ โอเคได้ อีกนิดโลม จะเป็นไรไปว่าโซนได้อย่างน้อยโซนได้เว้ย skin สวยนะเนี่ย แต่ไม่มีเอฟเฟกต์โอ้โหสาววันวาเลนไทน์ทั้งทีไม่แจก skin ที่มีเอฟเฟกต์มั้งวะ GM เฮ้ยแต่โมเดลสวยอะโมเดลเท่ แต่ไม้กระทานั่นดูรูปทรงแปลกๆวะ ทำไมไม่เป็นไม้กระทาเหมือนแบบร่างต้นแล้วก็มีหัวใจดีขึ้นมาอะไรเงี้ยโอ้ โห สำหรับโมเดลเราควรให้คะแนนไปสัก8แล้วกันสัก8ส่วนรูปภาพก็ <laughs> หน้าไปฉีดโบท็อกอะไรมาวะเนี่ยทำไมมันดูหน้าตึงจังเลย <laughs> พ่อปู่กูไปฉีดโบท็อกตัวไหนมาเนี่ยขนาดแก่แล้วยังไม่มีรอยย่นอ่ะแม่โบท็อกดีจริงๆโอ้มาแล้ว พ่อปู่พ่อ โอ้มาแล้วมาแล้วนี่ฝน ไม่มีเอฟเฟกต์เจอแวนทุกตา ก็ตัวมันโกงอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมกู lag จังเลยเนี่ยโอ้ยกูเกลียดโทรศัพท์กูตัวเองแล้วเนี่ย หรือโปรแกรมอัดกูตั้งไว้สูงเกินไปวะ ก็ตัวมันเก่งอ่ะมันก็ต้องเจอแวนอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเล่นมั่งแล้วแวนหมิง ฮัลโหลใครจะสู้กับมึง ว้าวอะไรอะไรอีหลาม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 โอ้ยรอเลี้ยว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 กูเยี่ยวลาดไปแล้วโอ้โอ้ กูแตกเรียบร้อยได้คิว แม่งเอ้ยทำไมแวนไปที่ไหนมีแต่คนขอให้ช่วยวะอ๋อแม่งโกงแม่งมีหมิงพอปูบาแล้วแข็งใจไว้แข็งใจไว้การไม่มีแฟนมันไม่ถึงกับตายหรอกมันไม่ถึงกับตายหรอกโอ้โอ้ โอ้นี่นะนี่นะนี่นะแหม flicker โยกไปดิมึงอะ ว้ายตายแล้วอีหมาเออ มึงอยู่ไหน อย่ากูรู้นะมึงอยู่ไหนอ่ะกูจะตามจับมึงโอ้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  ได้เวลารุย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 มึงเข้ากันสักทีชิว่า เอาไปเอาไป โอ้โหมึงไล่ทำไมอีลิเลียน่ะอีคีราอีคีราอีเด็กตะโปก นี่นะนี่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วนี่ สโลให้ ซอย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 โอ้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 มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยโอ้ ฆ่ากูไงถามได้ทำอะไร โอ้โหพี่มี skin พี่ต้องสู้ได้แล้วปะ หัดเทวะหัดเทวะหัดเทวะโอ้โหโอ้หัดเทวะ แล้วมันก็ไม่แปลงร่างตั้งแต่แรกด้วยนะ แล้วอีทีรี่มึงตายแกมึง save เป็นมั้ยเนี่ยโอ้ my god กูจะเดินเกมก็ไม่ได้แม่ง carry เฮ้ยกูมาแล้ว ตูมไม่โดน เฮ้ย อะไรจ๊ะเอาอีกโอ้ย แม่งเอ้ยแหลกเกิน นี่เอาไปกิน อาเบคาร์บู แล้วมึงจะเข้าโตกันทำไมโอ้ยแม่งเอ้ยอีคีแล้วอีเด็ก เฮ้ยระวังรอเรียวโอ้โอ้มัน โอ้โหโลที่กูให้แม่งหายไปในพริบตาเลย อะไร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 มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะเอาเบคเดเบิลอ่ะเอาเบคเดเบิลอ่ะเอาเบคเดเบิลอ่ะ โอ้ย โอ้ยว้ายไม่นะบอสจิกี บอสจิกีมาแล้วโอ้รอด ต่อให้โดนก็ไม่ต่อให้โดนก็รอดอยู่ดีนะ
Yeah, boy.
โห แต่นั่นมันนักเตะแข้งสายฟ้าโอ้ไม่ มึงมี skin ทำไมมึงแพ้วะ โอ้โอ้มึงมาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะเออมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงของนำกูอ่ะมึงของนำกูอ่ะ มึงเอาไหมล่ะเฮ้อ กูไม่ตาย กูพากเหี้ยอะไรของกูเนี่ย แล้วไอ้เหี้ยแวนมึงอะไรจังเลยเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ย ตัวฝั่งกูมันกันคีปกันไม่ได้เลยหรือไงวะ อุ้ยนี่นะโอ้อ้าวเรียบร้อย โอ้ยขอบคุณนี่ขอบคุณสำหรับ bubble Q bubble double kill โอ้ยมึงจะเอาไหมล่ะอีมาไนมึงเอาไหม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 ล่ะมึงเอาไหมล่ะเฮ้อมึงเอาไหมมึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะเป้ง ว้ายตายแล้วอีทีนี้ เก็บเรดเด้งเลือด สู้ไม่ได้เลย เมื่อไหร่ carry กูจะเก่งสักทีวะ ฟอร์ดการ์ดกูก็ออกไม่ได้แม่งกูต้องออกหินโลไหมออกมาแล้วไม่มีประโยชน์เลยกู โอ้ยรอสู้หินไม่ได้เลย พอกูอาจจะยาวนิดนึงแต่บอกเลยว่าความรักนี่เต็มที่เลย มึงเอาไหมมึงเอาบ่จะเอาบ่ใส่ชุดบ่ใส่ชุดใส่ชุดอุ้ยไม่เวลาจริงมันโอ้โหทีละนี่นะโอ้ยมึงไม่เกิดมึงไม่เกิด ฟังคลิปฟังคลิปฟังคลิปไปก่อนฟังคลิปไปก่อน โอ้ยมึงจะเอาไหมล่ะกูไม่ตัดเลือดอะมึงเอาบ่ ใครใส่ใครมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะมึงเอาไหมล่ะเฮ้อมึงจะเอาปะเออโอ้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  โอ้โอ้โอ้ นี่นะนี่นะโอ้ยขนาดกูมีตัดเลือดนี่มึงเกรงใจตัดเลือดกูหน่อยโอ้โอ้โอ้มันนัวจังเลยอ่ะ อุ้ยเปี้ยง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 อ้าว เฮ้ยอ้าวไอ้เชี่ยทีมกูตายหมดเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย พ่อปู่รู้สึกปลื้มกับทีมนี้เหลือเกิน คีบห้าม โอเคสวย แจ่มเพื่อน เร็วเร็วเร็วรีบตีนี่รีบตีรีบตี มันไม่มีลีลีน่าเกาสอง อือเอาโล่ไป ตายซะมึงเข้ามาขนาดนี้มึงก็ตายแล้ว โอ้ดีมากดีมาก My friend my friend ไปไปไป my friend ไปหาความรักกันดีกว่า ตีป้อมตีป้อมมึงอย่าสนใจอะไรทั้งสิ้นอีทีรี่ตีป้อมตีป้อมเดี๋ยวกูคุ้มกันมึงเองคุ้มกันด้วย damage โอ้อีทีรี่อีทีรี่ ไอ้เหี้ยแหลกเหลือเกินโอ้อีทีรี่ มาดิ มาดิอีหมาแก่อีหมาในตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้โห damage กูก็เบาไม่แพ้ไอ้โบเลย มาสิวะมาสิวะมาสิวะมาดิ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 ซอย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  ตีตีป้อมสิเฮียให้กูโดนตีอยู่นั่นแหละไอ้สัส โอ้โอ้โอ้มึงจะเข้าไปทำไม โอ้ชิบหายแล้ว แตก อุ้ยโอเครอดมาได้เพราะว่ามีก้าวเกิด คีบซอยบ้านรัวๆโอ้โหหมิงแม่งไล่คีล่าหมิงแม่งไล่จับปอบ ตอนนี้กูเอาวันนี้มาดีกว่าลด damage การโจมตีปกติ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยชอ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 ย มึงลาดกูทำสแตทอย่างเนี่ย มึงเอาไว้รอไอ้โบไอ้โบไอ้โบสกมันไม่โดนเลยว่ะ skill กู นี่แน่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  โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนี่ แล้วทำไมคีร่ากูเหลือเลือดแค่นี้เนี่ย โอ้เอาโล่ปะ โอ้กูควรไปทางไหนนะกูควรไปทางไหนอือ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  โอ้ชิบหายแล้วเอ้ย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 อ้า carry กู มึงทำ carry กูเหรอมึงทำ carry กูเหรอ ตี หรือ stun โอ้ ดีนะ stun ช่วยทัน โอ้ มันได้อะstun Spam ไป มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิวะมาดิวะ ล่อมาให้แล้วเนี่ยมึงมาตีช่วยกูสิ โอ้โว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 ้ รอเรียวมึงก็รีบเกิน กูติดคืออยู่เนี่ย โอ้โอ้เกมกูเกมกูเกมกูเอาโอ้ โอ้ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้ไอ้เหี้ยเกมกูแม่งเหี้ยจัดเลย มาชิวะมาชิวะ โอ้ดีนะไม่มี ulti ไม่งั้นกูตายแล้วเนี่ย เหลือไอ้บีโร่ตัวเดียวใช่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  บ้านหมีไม่ตีนะมึงอะ โอเคเรียบร้อย อ๋อจะชุลมุนไปหน่อยโทรศัพท์กูจะแหลกไปนิดไม่นิด แหลกยิบหาย แต่เราก็ชนะมาได้แบบ Victory แหมมอบความรักให้กับทุกคนเลย ชิชองกูขาด แม่งเอ้ยกูขาดคะแนนอีกแค่ 0.01 เอง แม่งเอ้ยทำไมกูไม่ได้วะ สำหรับพ่อปู่อีกนิดนะครับผมโมเดลเท่มากตอนนั้นเราให้ไปเท่าไหร่วะ8แล้วก็รูปภาพ ว่ามีรอยย่นหน่อยโอเคตรงปกให้7ครับผม มันก็เท่าเดิมบอกวะ ไม่มีเอฟเฟกต์8คะแนนแล้วกันอะโมเดลในเกมก็ดูสวยดี ไม่ได้ดูแบบกระจอกอะไร ก็ให้สัก8แล้วกันนะผมสำหรับ skin นี้เนี่ย เพราะมันแจกฟรีไงกูเลยให้เยอะๆได้ถ้าเกิดกูเติมเนี่ยกูจะให้คะแนนสัก1 2 3คะแนน โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกดติดตาม and แชร์นะผมถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะผมตัวเฉยๆก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผมบาย